สวัสดีค่ะ พบกับเอิร์ธนะคะที่ YouTube ช่องรถขุดน้ำเข้าบางนาแทรคเตอร์นะคะ วันนี้เป็นบรรยากาศแบบ พลบค่ำเดี๋ยวขออนุญาตปรับกล้องนิดนึงนะคะ โอเค นะคะขณะนี้เป็นเวลา 6:30แล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาถ่ายทำบรรยากาศนะคะ การเตรียมจัดส่งรถ SK 135 นะคะ SR-2 YV06 นะคะ ไปยังจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ วันนี้เรา ได้รับคนงานเข้ามาใหม่นะคะ เป็นพนักงานขับเทรลเลอร์คนใหม่นะคะ ก็เดี๋ยวจะพามาแนะนำให้พี่ๆน้องๆในทางช่อง YouTube ได้รู้จักนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอนาคตข้างหน้า เพราะว่าพี่เขาค่อนข้างที่จะพูดเก่งนะคะ แล้วก็พอที่จะเข้ากล้องได้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปทำความรู้จักกับคนขับเทรลเลอร์คนใหม่นะคะ นี่มาแล้วนะคะ หน้าตาหล่อเหลาเอาการเลย เอา คือเป็นเจ้า
พ
คือเป็นเจ้า
อดีผมมาสมัครงานใหม่ฮะ
โอ้ย รู้สึกผิดหวังมากเลย รู้สึกผิดหวังมากเลย หยอกเล่นนะคะ วันนี้เดี๋ยวเขาขับเทรลเลอร์เองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอาแมคโครของเราขึ้นเอง แต่ว่าไม่ได้ไปส่งเองนะคะ เอารถขึ้นไว้รอพี่เทรลเลอร์นะคะ อุ้ยค่ะขนาดคันนี้นะคะ เราจะจัดส่งไปยังจังหวัดอุบลราชธานีถึงหน้าบ้านคุณลูกค้า พรุ่งนี้แต่เช้าเลยนะคะ เอามา เทิงสิครับแมคโครเทิงสิครับเทรลเลอร์พุ่นติ เอาน้องเด็กใหม่ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยทางช่อง YouTube
สวัสดีครับ ผม เด็กใหม่ครับผม
รู้จักมีสัมมาคารวะเนาะโอเคนะคะ เดี๋ยวให้พี่โจ้ไปย้ายรถมานะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ รถอาจจะไม่ได้รีวิวแบบละเอียดนะคะ เรามาเจอกันในบรรยากาศอื่นๆบ้างนะคะพลบค่ำนะคะ เวลาโพลเพลแล้วดูนะคะนี่ ใกล้จะ1 ทุ่มแล้วนะคะ เรายังไม่เลิกงานกันนะคะ เมื่อกี้เพิ่งทำรายการซื้อขายกับคุณลูกค้าเสร็จนะคะ คุณลูกค้าเดินทางมาจากจังหวัดศรีสะเกษเลยนะคะ มาซื้อ PC 120 รุ่น 6ZE จากเราไปนะจ๊ะ ต้องขอขอบพระคุณลูกค้าด้วยนะคะ นี่นะคะ เตรียมขึ้นเทรลเลอร์แล้วนะคะสำหรับ SK 135 ของเรานะคะ สำหรับSK 135 คันนี้นะคะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ประมาณ 1,850,000 บาทนะคะ เช่นเคยค่ะ ออปชั่นของเราจัดเต็มให้คุณลูกค้าอยู่แล้วนะคะ คันนี้มาพร้อมกับใบแท็ก 70 เซนอาจจะไม่ได้พาดูตัวรถแบบละเอียดเหมือนทุกๆคลิปนะคะ อย่างที่บอกนะคะ เจอกันบรรยากาศอื่นๆบ้างนะคะ อย่างเมื่อวานก็มีไปส่งรถนะคะ วันนี้เดี๋ยว เอารถขึ้นรอจัดส่งนะจ๊ะ สำหรับท่านใดนะคะที่ชื่นชอบหรือสนใจนะคะอยากจะได้รถขุดนำเข้าแท้จากญี่ปุ่นนะคะบริษัทบางนาแทรคเตอร์ยินดีให้บริการทุกๆท่านเลยนะคะ เบอร์โทรติดต่อของเรานะคะก็คือ 085 840 0788 นะคะและ 082 919 3748 ค่ะสามารถโทรมาติดต่อสอบถามรายละเอียดไม่ว่าจะเป็นรุ่นรถนะคะการซื้อรถการดาวนะคะโทรมาสอบถามได้เลยนะคะ นี่นะคะสวยๆเลยนะคะพร้อมส่งนะคะ สำหรับระยะเวลาในการเช็ครถนะคะก็จะอยู่ประมาณ15วันนะคะก็คือเช็คระบบใหม่ทั้งหมดพร้อมทำสีเลยมาเลยมาเลยลูก ขับมาเลย นี่นะจ๊ะ คันนี้เราทำสีให้ใหม่เอี่ยมทั้งคันเลยนะคะ สำหรับสติกเกอร์ด้านหลังนะคะเป็นชื่อบริษัทของคุณลูกค้านะคะเรียกใช้บริการได้นะคะทางจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ เป็นหจก.สมิงรุ่งเรืองกิจขนส่งนะคะเรียกใช้บริการได้เลยนะจ๊ะ อันนี้เป็นรถของพี่สมิงนะคะหจก.สมิงรุ่งเรืองกิจนี่โปรโมทให้อีกรอบนึงนะคะเรียกใช้บริการได้เลยนะคะ ทางจังหวัดอุบลนะคะ และที่สำคัญนะคะบริษัทของเรานะคะหรือโรงซ่อมของเรานะคะเป็นระบบเปิดคุณลูกค้าสามารถมาตรวจเช็คนะคะขั้นตอนการซ่อมบำรุงการทำสีเรียกได้ว่ามาดูได้ทุกขั้นตอนเลยนะคะว่าบริษัทของเรา หลังจากทำการซื้อขายเสร็จแล้วได้ทำตามที่ตกลงกับคุณลูกค้าไหมนะคะว่าทำอะไรให้กับรถบ้างเป็นไปตามที่ตกลงกันหรือเปล่านะคะเข้ามาดูได้เลยนะคะ โอเคต่อกันเลยนะคะพอดีเมื่อกี้มีสายเข้านะคะ เลยต้องหยุดการถ่ายวิดีโอไปแป๊บหนึ่งนะคะ เสร็จสิ้นพิธีนะคะ พร้อมส่ง นะจ๊ะ เป็นจังไหนหนู
น่ากลัวมากเลยอ่ะเราเด็กใหม่เพิ่งจะหัดขับขึ้น
รถไหลด้วยอ่ะ
รถไหลด้วย
รถไหลด้วย
สงสัยคืนนี้เราต้องไหลแล้วล่ะ
<laughs> โอเคนะคะ ก็พร้อมส่งนะคะ เอาหนูไปเช็ครถให้เรียบร้อย พี่ต้องเอาโซ่ต้องเอาอะไรผูกไหม
ไม่เรารัดโซ่ไม่เป็นหรอก
<laughs> โอเคนะคะ
เราขึ้นให้เขาอย่างเดียว
<laughs> เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ การเตรียมรถนำส่งของเรานะคะ อย่างที่บอกนะคะ ไปอุบลถึงพรุ่งนี้ตอนเช้าโทรศัพท์เจ้านี่ดังดีขนาด มารองปองแปงงองแงงงองแงง <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวจะขอปิดคลิปเลยแล้วกัน อย่าลืมนะคะ เบอร์โทรก็ได้ แจ้งท่านผู้ชมไปในคลิปแล้วนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจก็โทรมาติดต่อสอบถามกันได้นะคะ อย่างที่บอกนะคะคอมเมนต์อ่านทุกคอมเมนต์เลย แต่อาจจะไม่ได้ตอบทุกคอมเมนต์นะคะ แนะนำให้โทรมาสอบถามเลยดีกว่านะคะ อยากถามอะไรถามได้เลยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ เอิร์ธแล้วก็ พี่โจนะคะ จะต้องขอตัวลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
พี่ดาวอะไรนะ500,000